สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี สาม ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง อินเตอร์มิลานกับเจนัว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป อินเตอร์มิลานกับเจนัว ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้อินเตอร์มิลานเจ้าบ้านต่อลูกครึ่ง อินเตอร์มิลานและเจนัวครับ พูดถึงแล้วชื่อชั้นทีม คุณภาพทีม อันดับผลงานทุกสิ่งอย่าง การลงเล่นในบ้านนอกบ้าน มันทำให้อินเตอร์มิลานเหนือกว่าใหญ่กว่ามากเหลือเกินในเกมนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วผลงานอินเตอร์มิลานว่าดี เจนัวก็ดีในแบบของพวกเขา แม้จะเป็นทีมรองแต่ว่าผลงานก็เรียกว่าจัดจ้านอยู่ เหนียวแน่นแพ้ยากอยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพื้นฐานกันดีกว่า ไล่ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงาน การลงทุน การเจอเจอกัน และไปดูพูลไปดูแฮนดิแคป และตบท้ายด้วยบทสรุปของบอลโอเคว่าจะหยิบจับคู่ไหนตัวไหนไปลงทุน เริ่มต้นครับ ในตารางลีก อินเตอร์มิลานคือจ่าฝูงมีอยู่ หกสิบเก้า คะแนน ทิ้งห่างยูเว่เอซีมิลาน สิบ กว่าคะแนน โอกาสคว้าแชมป์ลีกนั้นไม่มีอะไรหลุดมือ นะ แน่นอนอยู่แล้วนะ ก็แฟนๆอินเตอร์มิลานก็รู้ดีว่าเตรียมฉลองอย่างเดียว ยังไงก็คว้าแชมป์ลีกได้แน่ๆ ที่เหลือเนี่ยลุ้นรายการอื่นได้เลย ชิวๆสบายๆ ยี่สิบหก เกมชนะ ยี่สิบสอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ หกสิบเจ็ด เสียแค่ สิบสอง บอกเลยโคตร perfect เกมรุกโคตรดุ เกมรับโคตรเหนียว นะ เกมรุกก็ดีที่สุดในลีก เกมรับก็ดีที่สุดในลีก โห ต้องบอกว่ามันครบเครื่องจริงๆ สำหรับอินเตอร์มิลานในยุคนี้ตอนนี้ ส่วนทางเจนัวอยู่กลางตารางอันดับที่ สิบสอง มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน เป็นสถานการณ์ลอยตัวอย่างแท้จริง เพราะพวกเขาไม่ต้องมีกังวลอะไร กับการต้องไปลุ้น หรือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการขยับไปหาพื้นที่สีแดง ด้วยคะแนนห่างที่มีมากถึง สิบสาม คะแนน และยังมีทีมที่ขั้นกลางอีกเพียบ เพราะนั้นมองในเจนัวนั้นลอยตัว นะ ผลชนะแพ้เสมอ แทบไม่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของพวกเขา และถ้ายังอยากจะขยับอันดับขึ้นไป ก็ยังมองว่ามีลุ้น เพราะทีมที่เหนือกว่าอย่างมอนซ่า ก็ห่างแค่สาม โตริโน่ก็ห่างแค่สี่ หรือแม้กระทั่ง ทีมที่อยู่ระดับเลขสี่ ก็ห่างอยู่มาสักเจ็ดคะแนน นะก็ประมาณนี้แหละ แต่สุดท้ายแล้วเชื่อว่าเจโนก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวกลางตารางนี่แหละ นะเป็นพื้นที่ที่ปกติที่พวกเขามักจะอยู่อยู่แล้ว แค่ไม่ไป ร่วมวงไพบูลย์กับโซนหนีตกชั้นนั่นก็เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วสำหรับทีมอย่างเจนัว เพราะนั้นนี่คือในตารางครับ ระหว่างจ่าฝูงเจอทีมอันดับที่สิบสอง ผลงานห้าเกมหลังสุดของอินเตอร์มิลาน ยังคงยอดเยี่ยมร้อนแรงเร้าใจ ชนะมาห้าเกมติด ยิงคู่แข่งเป็นกอบเป็นกำ เกมเดียวที่ยิงน้อยที่สุดคือเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เลกแรกเบียดเอาชนะแอตมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นคือ สกอร์ที่น้อยสุดแล้ว เพราะว่าที่เหลือในเกมลีก พวกเขา ลั่นไกเกมละสี่เม็ด โรม่าบุกไปเอาโรม่า สี่สอง เปิดบ้านขย่มซาแล สี่ศูนย์ บุกไปเอาเลเช่ สี่ศูนย์ และล่าสุด ทีมเก่งเล็กอย่างอตาลันตา ฟอร์มจัดจ้านร้อนแรงบุกมาโดนไป สี่ศูนย์ และแน่นอนผลงานแบบนี้ กำไรล้วนๆ กำไรทุกเกม ใครตามอินเตอร์นี่กินหรูอยู่สบาย นั่งเหลา นั่ง เอ็ม เค เรียกว่าในทุกค่ำคืนถ้ามีอินเตอร์ลงเล่นเนี่ย ก็ต้องพยายามตามอินเตอร์ไว้ เผื่อตัวอื่นพลาดตัวอื่นไม่เข้า เอาอินเตอร์ไปค้ำได้เลย สบายๆ ส่วนทางเจนัวผลงานห้าเกมหลังสุด ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน เมื่อกี้ดีของอินเตอร์คือดีตามชั้นทีมของอินเตอร์ ความเป็นจ่าฝูงมันดีจริงๆ เจนัวดียังไง ดีในสถานการณ์ของทีมมาตรฐานอย่างเจนัว ทีมอย่างเจนัวมาตรฐานอย่างเจนัวแค่แพ้แค่เกมเดียวในรอบห้าเกมหลัง ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว และการแพ้ก็เป็นการแพ้กับทีมฟอร์มแรงอย่างอตาลันตาซะด้วย นะ เพราะนั้นมันไม่แปลกที่จะแพ้ ส่วนที่เหลือพวกเขามีแต้มมีคะแนนไม่หนึ่งก็สาม การลงทุนก็ดี มีกำไรสามเกมเจ้าหนึ่งขาดทุนหนึ่งหักลบกบหนี้แล้วก็ สั่ง เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ได้ แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ได้ เพราะนั้นบอกเลยครับว่าในแง่ผลงาน อินเตอร์มิลานอาจจะดูดีกว่า แต่ถ้ามองกันตามมาตรฐานของทีม อินเตอร์มิลานก็ดีอย่างอินเตอร์ เจนัวก็ดีอย่างอย่างของเจนัว การลงทุนก็มีกำไรทั้งคู่ ส่วนการเจอเจอกันห้าเกมหลังสุด อินเตอร์มิลานชนะสามครั้ง แล้วก็เสมอกันไปสองครั้ง โดยที่ไอ้สองครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นการเสมอในบ้านเจนัวนะ เป็นเกมที่อินเตอร์มิลานไปเยือนแล้วก็เสมอศูนย์ศูนย์เสมอหนึ่งหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นเกมในบ้านอินเตอร์ หรือเอ่อเกมนอกบ้าน หนึ่งครั้งเนี่ยเป็นที่อินเตอร์ชนะได้หมดเลยสามครั้ง สามครั้งเทียบกับราคาต่อวันนี้ ก็สามารถจะกินราคาได้ทั้งสามเกม เออเสมอตัวหนึ่งเกม กินราคาสองเกม เพราะนั้นไล่ดูแล้วเนี่ย ตั้งแต่อันดับและคะแนน แรงจูงใจในการเล่น ผลงาน การลงทุน การเจอเจอกัน ยังคงโน้มเอียงอยู่ที่ฝั่งอินเตอร์มิลานจ่าฝูงนะสำหรับข้อมูลพื้นฐาน นะ บอลโอเคคิดว่ามันโน้มมาทางอินเตอร์มิลานดูดีกว่า แม้ราคาจะค้ำคอแพงเหลือเกินก็ตาม ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในราคาพู ยังอยู่กับอินเตอร์มิลานปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเจนัวปรับขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นตัวพูยังอยู่กับอินเตอร์มิลาน แฮนดิแคปลูกครึ่งของอินเตอร์มิลานเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยังคงไว้ใจว่าอินเตอร์จะชนะ และก็ยังคงจะกินแฮนดิแคป ได้ตามปกติเหมือนที่ทำทำมานะพูแฮนดิแคปชี้อย่างนั้น เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็ไม่อาจปฏิเสธ การวางใส่ต่ออินเตอร์มิลานได้เลยจริงๆ อยู่อินเตอร์มิลานครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ อยู่ต่ออินเตอร์มิลาน ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง กับ อี พี สาม ก็รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณครับ